มาดิ สาม
เดี๋ยวเขาตั้งเสียงก่อน
ตั้งเสียง
ตั้งเสียงไม่ต้องเสียง
แป๊บ
จีเหรอ
จี
โอ้โหอาจารย์ไม่ได้อาจารย์
เอาแข่งกัน
ไอ้ตีเครื่องใหญ่กว่าทำได้ไหมฮะ
แล้วทำได้เปล่า
โอ้ใหญ่เปล่าใหญ่
กีตาร์
ไอ้ตีกีตาร์ด้วยนะ
ไม่ใช่
ที่แห่งนี้นะคะ
3 4
นาทีแห่งนี้ มีรอยยิ้มและไมตรี มีสิ่งที่ดี มีความรักและเสียงเพลง เราจะบรรเลงบทเพลงที่กลั่นออกจากดวงใจ และบอกเพลง นี้ให้กับคุณ ทุกท่วงทำนองเราจะร้องให้ก้องไป เข้าสู่ภายใน จิตใจของทุกคน กับความทุกข์ทน และเปิดดวงใจรับความสุขสันต์ที่พวกเรา สรรสร้างเพื่อคุณ ไม่ว่าคุณนั้นจะเป็นคนใด จะมาจากไหน เราไม่ใส่ใจ แต่ถ้าหากใจ เราต่างตรงกัน ไม่มีคำว่าคุณ มีแต่คำว่าเรา สร้างโลกของเรา ให้สวยงามด้วยบทเพลง เปล่งเสียงร้องให้ก้องไป สู่หัวใจ คนทุกทาง พวกเรา กล่อมโลกด้วยเสียงเพลง บรรเลงด้วยใจ อยากให้ทุกคนคือเรา มารวมบรรเลงบทเพลงที่ก้องกังวานไปไกลจากดวงใจ สู่สายสัมพันธ์ ลาลาลา ลา ลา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  ลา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  ลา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  มารวมบรรเลงบทเพลงให้ก้องกังวานไปไกล จากดวงใจ สู่สายสัมพันธ์